สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 855 คนพักมารมา ไม่นานว่านจีก็กดไอแห่งความตายลงไปได้เขาผนึกแขนข้างขวาเอาไว้ทำให้มันไม่เข้าไปในทะเลปานและอวัยวะภายใน แขนขวาของว่านจีแข็งมากและไม่สามารถขยับได้ แต่ว่า ปานสีที่แผ่ออกมาจากร่างกลับยังแข็งแกร่งมากเขาเดินไปหาจางลั่วเฉินทีละก้าวทีละก้าว โมโหมากจนยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าเจ้าหนุ่มเจ้านี่มันร้ายกาจจริงๆ แม้จะอยู่ในสนามรบโลกเปิ้นหวังก็ยังไม่เคยอันตรายถึงขนาดนี้มาก่อนเลยข้าเกือบจะติดกับเจ้าแล้ว จางลั่วเฉินยกกระบี่ขึ้นแล้วลุกขึ้นยืนช้าๆเขายิ้มแล้วกล่าวว่า แล้วยังไงเล่าข้าก็ยังพ่ายแพ้เช่นเดิมไม่ใช่เหรอ ว่านจีเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของจางลั่วเฉินก็รู้สึกไม่สบอารมณ์มาก ทั้งๆที่การฝึกฝนของเขาเหนือกว่าอีกฝ่ายมากแท้ๆแต่ว่ากลับสามารถทำให้อีกฝ่ายนิ่งได้ หรือว่าจางลั่วเฉินคิดว่าแขนขวาเขาไม่สามารถใช้ได้ชั่วคราวจะทำให้เขากลายเป็นคนไร้ค่าอย่างนั้นเหรอ หากว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเขาก็คงต้องสงสัยแล้วว่าจางลั่วเฉินจะโอหังอวดดีเกินไปหน่อยไหมจากการฝึกฝนของเขาแค่ระวังตัวหน่อยอย่าติดกับดักเดิมซ้ำๆ ใช้เพียงแค่แขนเดียวก็สามารถจัดการจางลั่วเฉินได้อย่างสบาย มือทั้งสองของหันชิวจับกันแน่น นางรู้สึกเสียดายแทนจางลั่วเฉิน เมื่อคู่เป็นอากาศที่ดีมากอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็จะสามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งของฝ่ายทหารคนนั้นได้แล้ว แต่ว่าอีกฝ่ายมีปฏิกิริยาเร็วเกินไป ทำให้หลบไปได้พ้น หากเป็นอย่างนี้จางลั่วเฉินก็กลายเป็นฝ่ายถูกโจมตีอีกครั้ง กระทั่ง ไร้กำลังจะตอบโต้แล้วด้วยเพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีทางที่จะทำผิดพลาดอย่างเดิมซ้ำอีกแน่ ด้านนอกเมืองเสินไถ หญิงชราผมขาวคนหนึ่งกับชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีแดงคนหนึ่งยืนอยู่บนยอดของต้นเฟิง และมองไปทางเมืองเสินไถ ชายวัยกลางคนคนนั้นมีอายุประมาณ40กว่าปีแววตานุ่มนวลแต่กลับมีประกายเข้มงวดอย่างหนึ่งแล้วกล่าวว่า เจ้าหนุ่มคนนี้ยังไม่ทันจะก้าวเข้าขั้นครึ่งเซียนก็สามารถสู้กับว่านจีได้ถึงขนาดนี้แล้ว ช่างหาได้ยากจริงๆ เพียงแต่ว่าเขาน่าจะถึงขีดจำกัดแล้ว หากว่าพวกเรายังไม่ลงมืออีกเกรงว่าเขาจะต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของว่านจีแน่ แววตาของหญิงชราผมขาวลึกล้ำมากนางกล่าวด้วยเสียงแหบกร้านว่า ไม่ต้องรีบร้อนข้าว่าเจ้าหนุ่มนั่นยังมีท่าทีสบายๆอยู่ น่าจะยังมีไพ่ตาย ยังมีไพ่ตายอีกเหรอ ชายวัยกลางคนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าว่านจีคนนั้น คือหนึ่งในแม่ทัพของกองทัพเสือดาว กระทั่งในฝ่ายทหารเองเขาก็มีชื่อเสียงมากต่อให้เจ้าหนุ่มนั่นมีแผนหลังแต่ก็ยากจะพลิกกลับมาจากแพ้เป็นชนะได้ รอดูก่อนรอดูก่อน หญิงผมขาวยิ้มแล้วกล่าวขึ้น ด้านล่างของหญิงชราผมขาวและชายวัยกลางคนมีชายคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่เขาก็คือหนึ่งในลูกน้องฝีมือดีทั้งสองของว่านจีเฉากู้ ข้างกายเฉากู้ยังมีลำแสงเซียนถล่มปฐพีด้วยอันหนึ่ง ทั้งสองคนร้ายกาจมากกลับสามารถแอบลอบเข้าโจมตีครึ่งเซียนคนหนึ่งได้อย่างไร้ซุ้มเสียง กระทั่งผู้แข็งแกร่งอย่างว่านจีก็ยังไม่รู้สึกตัวเลย ช่างทำให้คนแปลกใจเสียจริงว่าพวกเขาคือใครกัน ในเมืองเสินไถ จางลั่วเฉินส่ายหัวเบาๆและถอนหายใจออกมา เฮ้ยการฝึกฝนต่างกันเกินไป จะไม่ยอมแพ้ก็คงไม่ได้ หากว่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกยอมให้จับแต่โดยดีเปิ่นหวังก็คงไม่ตัดสินใจจะฆ่าเจ้าหรอกน่าเสียดายที่เจ้ากลับมาเสียใจเอาตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ว่านจีไม่ปิดบังไอข้าฟันบนร่างอีก เสียงที่กล่าวมาเองก็เต็มไปด้วยความเยือกเย็นที่รุนแรง จางลั่วเฉินส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าไม่ได้เสียใจเพียงแต่ได้แต่ต้องอาศัยคนนอกมาจัดการเจ้าเท่านั้น ดังนั้นจึงรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง หากว่าการฝึกฝนของข้าเริ่มไปถึงขั้นครึ่งเซียนแล้วก็คงดี ได้ยินดังนั้นว่านจีก็ชะงักไป และในตอนนี้เอง ภาพม้วนหนึ่งลอยออกมาจากหน้าผากของจางลั่วเฉินและมาปรากฏครึ่งกลางอากาศ เมฆวิญญาณสีดำพุ่งออกมาจากในภาพวาดแล้วแผ่ไอเยือกเย็นออกมา ตรงกลางของเมฆวิญญาณนั้นมีหญิงสาวหน้าตางดงามมากคนหนึ่งยืนอยู่ นางสวมชุดคลุมยาวทั้งล่าง แล้วเผยรูปร่างที่น่าเย้ายวนออกมา เพียงแต่ว่าดวงตาทั้งสองของนางกลับเย็นชามาก กระทั่งว่านจีเองเมื่อได้เห็นดวงตาของนางเข้าก็ยังตัวสั่นสะท้านไป พูดราชา ว่านจีเบิกตาทั้งสองขึ้นสีหน้าก็ขาวซีดทันทีกระทั่งขาทั้งสองก็เริ่มสั่นไหวขึ้นมา จางลั่วเฉินถอนหายใจแล้วกล่าวว่า หากว่าไม่ใช่เพราะไร้ทางเลือกจริงๆข้าคงไม่เชิญนางออกมาหรอก ที่จางลั่วเฉินกล่าวมานั้นเป็นคำจากใจจริงของเขา แม้ว่าผู้ราชาจันทราโลหิตจะยอมซื่อสัตย์กับเขาแล้วแต่ว่าเขากลับไม่ชอบใจนักหากว่าเจอเรื่องราวอะไรเข้าก็จะให้ผู้ราชาจันทราโลหิตเป็นคนช่วยเขาแก้ไข หากว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็คงสูญเสียความสามารถรับมือกับอันตรายไป เพียงแต่ว่าคำกล่าวของเขานั้นเมื่อไปอยู่ในหูของว่านจีแล้วกลับบาดหูมาก ว่านจีรู้สึกว่าจางลั่วเฉินกำลังหยอกเขาเล่น ทั้งที่ข้างกายมีผู้ราชาคนหนึ่งอยู่แท้ เป็นฝ่ายที่ไม่มีทางพ่ายแพ้ชัดๆแต่ว่ากลับจงใจแสดงท่าทีสู้กับเขาอย่างเกินแรงอย่างนี้หากว่าไม่ใช่การหยอกเขาเล่นจะเรียกว่าอะไร ผู้ราชาจันทราโลหิตมีท่าทางเยือกเย็นมากแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉินคนที่เจ้าจะให้ข้าจัดการคือเขาเหรอจะอ่อนแอเกินไปหน่อยไหม ว่านจีปลายตามองไปที่ผู้ราชาจันทราโลหิตใบหน้าแดงกล่ำแล้วกล่าวว่าจางลั่วเฉินถือว่าเจ้ามันดวงแข็งวันนี้เปิ้นหวังจะปล่อยเจ้าไปก่อนแต่ว่าเจ้าอย่าคิดเด็ดขาดเลยว่ามีผู้ราชาตนหนึ่งปกป้องแล้วจะไม่มีใครทำอะไรได้ ว่านจีเอาประกาศเซียนออกมาและส่งปราณเซียนเข้าไป สุบ กำลังของประกาศเซียนห่อหุ้มร่างของว่านจีแล้วกลายเป็นแสงพุ่งออกไปจากเมืองเซินไถในพริบตา จางลั่วเฉินขมวดคิ้วแล้วมองไปที่ผู้ราชาจันทราโลหิตพลางกล่าวว่า ทำไมถึงไม่ลงมือหยุดเขาไว้ล่ะ ผู้ราชาจันทราโลหิตกล่าวเสียงเรียบว่า ข้าออกหน้าทำให้เขาตกใจหนีไปแล้วเจ้ายังจะให้ข้าทำอะไรอีก เห็นผู้ราชาจันทราโลหิตมีท่าทีราวกับว่ามีความสามารถเจ้าก็มากัดข้าเสียสิอย่างนั้น จางลั่วเฉินก็จนปัญญา เห็นได้ชัดว่าตอนแรกเริ่มที่จางลั่วเฉินใช้วิธีการข่มขู่กับนางกำลาบนางไว้ทำให้นางไม่พอใจอย่างมากแต่ที่โชคดีก็คือพวกเขาในตอนนี้ยังคงมีจุดที่ต้องช่วยเหลือกันอยู่ดังนั้นถึงได้ยังสามารถรักษาความสัมพันธ์อันเบาบางนี้ได้ นอกจากการฝึกฝนของจางลั่วเฉินจะเหนือกว่านางแล้วไม่อย่างนั้น เกรงว่าคงไม่สามารถทำให้นางยอมรับได้อย่างแท้จริง ผู้ราชาจันทราโลหิตเองก็ไม่กล้าล่วงเกินจางลั่วเฉินมากนักจึงกล่าวว่า อีกอย่างคนคนนั้นมีประกาศเซียนอยู่มีพลังเซียนที่แข็งแกร่งแฝงไว้พริบตาเดียวความเร็วที่แสดงออกมายังมากกว่าข้าเสียอีกต่อให้ข้าลงมือเกรงว่าก็คงมีโอกาสเพียง5ส่วนเท่านั้นที่จะยื้อเขาไว้ได้ ไม่ใช่คนขั้นเดียวกันประกาศเซียนที่ให้มาแน่นอนว่าก็ต้องมีพลังที่แข็งแกร่งที่ต่างกันออกไป ประกาศเซียนที่ว่านจีถือไว้นั้นเขียนโดยเซียนที่แข็งแกร่งกว่าผู้ราชาจันทราโลหิต หากว่าเขาอยากจะหนีต่อให้ผู้ราชาจันทราโลหิตอยากจะดึงไว้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และในตอนนี้เอง นอกเมืองเสินไถพันมีเสียงร้องโหยหวนของว่านจีดังขึ้น เกิดอะไรขึ้น จางลั่วเฉินประหลาดใจมากไม่ใช่ว่าว่านจีไปแล้วหรือทำไมยังอยู่ใกล้นี้อีกล่ะ ดวงตาทั้งสองของผู้ราชาจันทราโลหิตมองออกไปนอกเมืองเสินไถและแสดงท่าทีเคร่งเครียดออกมาพลางกล่าวว่า มีคนขวางเขาไว้ สุบสุบ ผู้ราชาจันทราโลหิตกับจางลั่วเฉินพุ่งออกไปตามๆกันไม่นานก็พุ่งออกมานอกเมืองและมายังป่าที่มีใบไม้หนาทึบแห่งหนึ่ง ตอนนี้ว่านจีกับคุกเข่าอยู่ที่พื้นร่างทั้งร่างสถานและใช้สายตาหวาดกลัวมองไปยังหญิงชราผมขาวตรงหน้าของเขา ข้างกายนางมีประกาศเซียนที่ขาดลุ่งลิ่งอยู่อันหนึ่ง ว่านจีโขกหัวไม่หยุดและกล่าวมาว่า ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรล่วงเกินท่านผู้เฒ่าขอท่านมีเมตตาปล่อยข้าไปสักครั้ง วันหลัง หญิงผมขาวไม่แม้แต่จะมองเพียงแค่ยื่นนิ้วออกไปนิ้วหนึ่งแล้วจี้ไปที่ด้านหน้าโจมตีไปที่กลางหน้าผากของว่านจี เปรี้ย เสียงระเบิดดังขึ้น ร่างของว่านจีปรีแตกราวกับเครื่องเคลือบกลายเป็นเศษชิ้นผลึกโปร่งใสมากมายกระจายไปเต็มพื้น เห็นภาพนี้เข้าจางลั่วเฉินก็หายใจแทบไม่ออก หญิงชราผมขาวคนนั้นคือใครกันแน่ทำไมถึงได้สามารถทำให้ว่านจีตกใจจนคุกเข่าลงไปที่พื้นได้ ตอนที่ว่านจีเห็นผู้ราชาจันทราโลหิตยังไม่ได้หวาดกลัวขนาดนี้เลย นอกจากนี้ ฝีมือการฆ่าคนของหญิงชราผมขาวเองก็ประหลาดยิ่ง ในช่วงพริบตาที่ฆ่าอีกฝ่ายไป กลับยังนำร่างของอีกฝ่ายกลายเป็นผลึกพลังไป เศษผลึกบนพื้นแฝงไปด้วยปราณเซียนพอที่จะเทียบเคียงกับหินเซียนได้เลย คัมภีร์ท่องปฐพีเหินนภาพวกท่านคือคนของพรรคมารเหรอ แววตาของจางลั่วเฉินเข้มขึ้น คัมภีร์ท่องปฐพีเหินนภาคือคัมภีร์ฝึกฝนชั้นยอดของพรรคมาร ฝึกฝนมันไม่ถึงขั้นสูงแล้วจะสามารถทำให้ทุกสรรพสิ่งในโลกกลายเป็นร่างผลึกได้ ภูตราชาจันทราโลหิตข้างกายจางลั่วเฉินมีแววตาเป็นประกายเย็นและเฉียบคม นางจ้องไปยังหญิงชราผมขาวกับชายวัยกลางคนตรงหน้าโดยเฉพาะหญิงชราผมขาวคนนั้นทำให้นางรู้สึกว่ามองไม่ออกจะต้องเป็นบุคคลที่อันตรายมากแน่นอน หญิงชราผมขาวเก็บเศษผลึกและพิจารณาจางลั่วเฉินอย่างละเอียดนางพยักหน้าแล้วกล่าวเสียงแหบว่า เจ้ากลับรู้จักคัมภีร์ท่องปฐพีเหินนภาด้วยคงเป็นสิงหลิงที่บอกเจ้าสินะ หญิงชราผมขาวชรามากผมทุกเส้นต่างก็ราวกับผลึกสีขาว ดวงตาคนนั้นเองก็ราวกับถ้ำที่ดำมืดทำให้แสงและความอบอุ่นรอบด้านถูกดูดกลืนเข้าไปหมด มู่หลิงซีกับหันจิวเองก็พุ่งตามมาอย่างรวดเร็ว ตอนที่มู่หลิงซีเห็นหญิงชราผมขาวกับชายวัยกลางคนแล้วร่างกระพันสถานไปแล้วรีบก้มหน้าลงทันทีพร้อมกับเดินเข้าไปอย่างระวัง นางโค้งตัวไปที่ทั้งสองแล้วกล่าวว่า พบอาจารย์พบท่านพ่อ ชายวัยกลางคนคือท่านพ่อของมู่หลิงซีหวินเจิง แววตาของหวินเจิงมองมาที่ร่างของมู่หลิงซีและแสดงท่าทีจริงจังออกมาพลางกล่าวว่า ยังไม่รีบคุกเข่าอีกเหรอ มู่หลิงซีกัดปากแน่นในแววตาก็มีประกายดื้อดึงออกมา กระทั่งไม่แม้แต่จะเงยหน้ามองไปที่ชายวัยกลางคนตรงหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องคุกเข่าด้วย ตอนนี้ท่าทีของมู่หลิงซีช่างผิดกับท่าทียิ้มแย้มแจ่มใสอย่างปกติไปอย่างมาก จางลั่วเฉินลอบเดาในใจว่าความสัมพันธ์ของมู่หลิงซีกับท่านพ่อของนาง บางทีอาจจะไม่ได้ดีมากนัก หวินเจิงฮึ่มเสียงเย็นแล้วกล่าวว่า ยังกล้าพูดอีกหรือว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ในงานเลี้ยงรัชทายาทจะทำอะไรลงไป ท่านเทพเขียนจดหมายมาให้ข้าด้วยตนเองไว้ข้าจัดการสั่งสอนเจ้าดีๆแววตาของมู่หลิงซีมีประกายคมกล้าแล้วกล่าว มีความสามารถก็ให้เขาไปรายงานกับวังราตรีรัตติกาลเอง ให้ผู้ราตรีรัตติกาลมาสอบสวนข้า ท่านเทพไม่ได้รายงานวังราตรีรัตติกาลถือว่าไว้หน้าตระกูลมู่มากแล้วเจ้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ หวินเจิงถลึงตาร่างทั้งร่างสถานเขายกแขนขึ้นจะตบไปที่มู่หลิงซี และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ต้นเฟิงก็คือต้นเมเปิลนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ